สามมิถุนามาศดล เหล่าข้าปวงชน ซาบซึ้งยินดีปรีดา เฉลิมพระชนพรรษา น้อมถวายอักษรา แด่พระนางเจ้าราชินี สุธิดาพระทรงศรี บุญญาบารมี อุ่นเกล้าเหล่าประสกทั่วไทย ร้อยลักษณ์สรรเสริญเทิดไทย ศูนย์รวมใจไทย ขอทรงพระเจริญยิ่งเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่า และประสบนิกรชาวเมืองพัทยา